ทุกคนครับวันนี้ผมมีหูฟังมาแนะนำนะครับจากแบรนด์ One Hora ครับชื่อรุ่นของเขาก็คือ AUT 117นะครับตัวนี้เป็นหูฟังแบบแจ็ค 3.5 mm นะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับดูจากแพ็กเกจภายนอกของเขานี่ดูดีเลยทีเดียวนะครับดูพรีเมียมมากๆเลยนะฮะจากแบรนด์นี้นะครับพอแกะมาดูข้างในผมบอกเลยว่าว้าวยิ่งกว่านะครับวัสดุดูดีมากๆเลยนะครับตัวยางสายนี่นะครับหนึบๆนุ่มๆมากเลยนะครับดูแลให้ความยืดหยุ่นมากๆครับทั้งสีสันที่สวยงามและรูปทรงที่จะเป็นแบบ EarPod นะครับคล้ายๆของ iOS นะครับตัวนี้ถือว่าสวยงามมากๆ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ และตัวนี้ยังมีปุ่มควบคุมการรับสายและโทรออกด้วยนะครับ ปฏิเสธสายก็ได้รับสายก็ได้นะครับ โดยการกด 1 ครั้งรับสาย ปฏิเสธสายกดค้างไว้ 1.5 วินาทีครับ และด้วยรูปทรงที่เป็น in ear แบบนี้ผมบอกเลยนะครับ มันไม่เจ็บหูมากๆ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบแบบ earbud นะครับที่ต้องยัดเข้าไปในรูหู หูฟัง in ear แบบนี้ก็ตอบโจทย์ไม่ใช่น้อยนะครับ ราคาจะอยู่แค่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่เกิน 200 บาทนะครับ หาได้ตามแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ตัวนี้นะ จากร้านค้าเป็นทางการของเขานะครับ One Hora นะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ